สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมานะดูงานหน้าร้านอีกงานหนึ่งนะวันนี้ได้รับนะแบตเตอรี่มาตั้งแต่เช้านะเป็นอาการแบตเตอรี่ขั้วสึกนะจะเรียกว่าขั้วสึกนี่ก็ไม่น่าใช่เพราะว่ามันแหว่ง นะ ตัวเนี้ยแบตเตอรี่อ่ารุ่น ทรี Max ของ สาม เค นะตัวนี้นะขั้วเนี่ยมันแหว่งไปเลยนะแหว่งไปก็คือตัวตะกั่วเนี่ยมันละลายหายไปแล้ว พวกคราบตะกั่วอะไรเนี่ยเช็ดออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังมีเศษตะกั่วอยู่ต้องเช็ดออกเดี๋ยวมันจะตกไปในช่องแผ่นธาตุนะแล้วก็ ดูความเสียหายโดยรอบก่อนนะก็คือตัวขั้วเนี่ยมันแหว่งไปหมดเลยเหลือแต่แกนกลางข้างที่อยู่ด้านในนะแล้วก็ตัวข้างบนเนี้ยที่เป็นตะกั่วเคลือบอยู่เนี่ย ตัวเนี้ยน่าจะเกิดจากการดึงสตาร์ทแล้วขั้วละลายนะเขามีหลักฐานมาให้เราดูก็คือตัว ขั้วสวมนี่ ขั้วสวมของเขานี่น่าจะเป็นตัวนี้แหละนี่ ที่เกิดปัญหานะ น่าจะไขไม่แน่นหรืออะไรสักอย่างเพราะว่ามันเป็นขั้วแบบถูกๆนะ มันเป็นขั้วแบบ น่าจะไม่ใช่ทองเหลืองแท้แหละดูสนิมกินเลย นะขั้วทองเหลืองแท้เนี่ยมันจะไม่เป็นอาการนี้จะไม่เป็น อันนี้เป็นขั้วปกติของเขานี่อันนี้แล้วก็ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ทองเหลืองแท้แล้วก็น่าจะไม่แน่นนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันเป็นรอยไหม้นี่ คาดว่าน่าจะ ขั้วสกปรกแล้วไปดึงสตาร์ทมันมีความร้อนก็เลยละลายนะก็เอาไม้ผมซ่อมขั้วนะแต่ก็ไม่ยากตัวนี้ก็ไม่ยากนะแบตเตอรี่ผมไม่รู้ว่าใส่รถอะไรไว้หรือว่าใช้กับรถอะไรอยู่นี่เดี๋ยวทำการ เดี๋ยวทำการเกลาออกนะตะกั่วเดิมเนี่ยเดี๋ยวเกลาออกนะทำการเกลาออกแล้วก็จะเทปิดลงไปแกนกลางเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะ แกนกลางอ่ะไม่เสียหายนะเป็นกลมๆขึ้นมาแท่งขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่ตัดออกนะเดี๋ยวผมจะเทตะกั่วหลอม ปิดทับไปนะแต่ว่าเราต้องเกลาของเดิมออกก็คือให้มันไปกองอยู่ข้างล่างเอาบล็อกใส่แล้วก็เอาแก๊สเนี่ยเป่าให้มันละลายลงไปข้างล่างแล้วก็จะเทตะกั่วใหม่เข้าไปนะประมาณนี้นะอันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวตอนทำต้องดูทีนึงนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปพร้อมๆกันนะ ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงก็เลยเปิดฝาจุกไว้นะตอนนี้ผมเช็ค ซี ซี เอ ของแบตเนี่ย โคตรดีเลย แบตตัวนี้ ซี ซี เอ โคตรดีเลย ผมว่าแบตเขาดีแหละแต่ว่า น่าจะไปดึงสตาร์ทเยอะเนี่ย เดี๋ยวเช็คให้ดูก่อน ซี ซี เอ หกร้อยกว่าเนี่ยเห็นไหมหกร้อยยี่สิบสอง ผมว่าแบตเตอรี่เขาน่าจะอายุไม่เยอะหรอกแต่ว่าน่าจะใช้กับรถ หลายคัน น่าจะถอดเข้าถอดออกแหละเห็นไหม ค่าโคตรสวยเลยเมื่อกี้ชาร์จไปรอบนึงนะเอาตู้เชื่อมโมเนี่ยชาร์จ ตัวเชื่อมโม หันหลังไว้ <laughs> จริงๆหันไปจริงๆจะถ่ายฝั่งหนึ่งจะถ่ายมาจากฝั่งนู้นแต่ว่า พอดีมันย้อนแสงมันมืดก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้มันจะเห็นชัดกว่านะตู้เชื่อมโมก็มีอยู่สองค่ายหลักๆก็คือของพี่พรแล้วก็ของพงศักดิ์นะตอนนี้ก็ใช้อยู่สองตัวนะ ไม่ใช่สิใช้อยู่หลายตัวหลายเครื่องนะแต่ว่าอยู่สองค่ายนะใช้อยู่สองค่ายนะนะ เดี๋ยวจัดการให้นะแล้วก็ วิธีการที่เราจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วเราต้องทำการจี้หรือว่าทำการทำให้เกิดประกายไฟเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้ เปิดฝาจุกไว้นะคลายๆไว้เนี่ย ผมคลายเพื่อตอนชาร์จนี่แหละแต่ว่าเราก็เปิดไว้นะไม่ให้มันเกิดการสะสมของแก๊สไฮโดรเจนเดี๋ยวมันจะเกิดการระเบิดนะเดี๋ยวจะลองทำการจี้กาไฟดูก่อนจี้ลงไปนะ ผมจะยังไม่ใช้แก๊สเป่านะเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะหนึ่งก็คือความร้อนที่เกิดโดยรอบเนี่ยมันจะสูงและทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเปลือกแบตเตอรี่เนี่ยเสียหายนะเพราะว่าดูจากนะการละลายของตะกั่วเนี่ยเห็นไหมเป็นคราบตัวเนี้ย เกิดความร้อนสูงมาก่อนนะถ้าเกิดว่าเราไปจี้ ด้วยอ่าปืนพ่นไฟหรือว่าหัวเป่าแก๊สเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนเนี่ย ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยช้ำไปมากกว่าเดิมนะเดี๋ยวจะทำการจี้จี้กาไฟจี้เพื่อให้ตะกั่วเนี่ยมันหลอมเหลวลงไปเหลือแต่แกนกลางนะ เนี่ยเสียงดังหน่อยนะอยู่ใกล้ถนนให้มันเหลือแต่แกนกลางให้มันหลอมลงไปข้างล่างแล้วเราจะเททับนะเพื่อปิดงานนะประมาณนี้นะโอเคแนวทางของแบตลูกนี้ก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเป็นตอนๆนะส่วนคลิปผ่าแผงที่ท่านติดตามอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวมาอัปเดตหน่อย แผงลูกค้าก็ เหมาแล้ว <laughs> แผงเหมาไปอีกแล้วนะไม่มีอีกแล้วลูกค้ามาหน้าร้านเขาซื้อเลยนะ เดี๋ยวก็มาเอานะประมาณนั้นไม่รู้กี่โมงวันนี้แหละ ก็เอาไปพร้อม เอ็ม พี พี ที Solar Charger นะทำโซล่าเซลล์ด้วยนะประมาณนี้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ